ซ่อม samsung 32 นิ้วนะครับ LCD ทีนี้ อาการมันก็คือว่าไฟแดงติด
หน่อยนึงเปล่า ยกขึ้นดูนะ
ไฟแดงติดพอเรากด เปิด power มันไฟแดงก็จะดับหายไป สรุปว่า แผงนี้เสียนะครับก็เลยได้ นี่แผงเก่า เอาแผงจากอีกหนึ่งตัว ถอดมานะครับจากตัวนี้ เนี่ย ถอดแผงไว้อยู่ตรงนี้ฮะ ชุดจ่ายไฟ ชุด supply นะครับมาใส่ นะนี่เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับนะถอดออกมาแล้วครับอันนี้ของเสียนะครับถ้า จะซ่อมก็ซ่อมได้นะครับแต่จะเสียเวลาหน่อยหนึ่งเพราะถ้าเราไม่มีความรู้มากมายเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์เราก็อาจจะซ่อมไม่ได้ ต้องให้ช่างเก่งๆเขาซ่อมเอานะครับถึงจะใช้งานได้นะฮะบอร์ดตัวนี้ แต่ผมไม่เก่ง นะฮะ ผมก็ใช้เปลี่ยนเอาอย่างเดียวนะครับ ยกบอร์ดเปลี่ยนเลยจบตอนนี้ เครื่องเปิดติดใช้งานได้แล้วนะครับรอสักครู่เดี๋ยวเราประกอบก่อนนะครับ หน้าจอตรงไหนกัน เรียบร้อยแล้วครับประกอบเรียบร้อยแล้ว เราเสียบปลั๊กไฟ ปุ๊บจะมีไฟขึ้น ตรงไหนมีไฟขึ้นตรงนี้นะครับแดงๆครับ กระพริบ ขึ้น เรียบร้อยอย่างนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ เนี่ย โอเคจ้าบเลย เปลี่ยน power เปลี่ยน supply นะครับตัวเดียว เปลี่ยนเมนบอร์ดจ่ายไฟนะครับ ตัวนี้เสีย ซึ่ง ถ้าอยากจะ ลุก ถ้า ช่างที่เก่งๆก็จะตรวจเช็ควงจรตัวไหนเสียก็อาจจะไม่ต้องไปหาบอร์ดมาเปลี่ยนใหม่ แต่ถ้าเอาแบบง่ายๆไว้รวดเร็วว่องไว นะพอดีมีเครื่องสำรองอยู่แล้ว ที่เสียคนละอาการ เอามาใส่ปุ๊บใช้ได้เลยนะครับอย่างนี้ถือว่าโอเคผ่านนะครับ เรียบร้อย ขอบคุณครับ